ค่ะ
ได้ยินว่ามีเห็ดเพาะ
นี่นี่กับแม่เห็นบ่พุ่นน่ะ
อ้าว
นี่เห็นบ่พุ่นน่ะคิงนี่นี่พุ่นน่ะนี่นี่กับแม่เห็นบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ไปยะไป ยังอยู่ โอ้
นะคะ
เห็ดเพาะ
เพีย เพียจุดนึงเพียหำคิงคิงเพียพุ่นน่ะโอ้พุ่นน่ะเยอะๆพุ่นน่ะคิงมันถึงคิงคิง
โอ้ยมันกินได้อยู่วะนะ
กินได้แล้วว่าเห็ดเพาะที่เอามาแกงรอบแพงๆเขาไปซื้อหั่นน่ะ
ไหน
เพียเพีย เก็บเอานะเฮาไปแกงใส่น้ำไม้
มีน
เก็บไปคิงมาจับ
น้ำไม่นอกไง
โอ้ยมันเถ่ามาโทษหรอวะเจ๊บี้
บ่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 เท่าดอก
โอ้แม่นี่ดิ
เออน้ำปลาก็มียังบ่เท่าเก็บเลย้เก็บเลยผู้น่ะเยอะแยะผู้น่ะผู้น่ะ
โอ ยพี่อะพี่น้องเห็ดเพาะ
เก็บมาลงไปแกงเท่า
เห็ดเพาะ โอ้ยตัวนี้จนแตกว่ะ
เออยังมาแกงลูก
อีหลีนี่
เออเก็บมาไหมลูกโคตรออกแล้วบ่
จนแตกจนแตกใช้ทั้งผมก็มีบ่กิน
เฮ้ยถ้าพี่เห็นเลย
ยังมันอ่อนอยู่เนี่ยนี่
โอ้ยยังอ่อนๆอยู่
เก็บเก็บค่ะมามามา
โอ้ หาอยู่กันแท้น่ะ
ต้องไปใกล้หรอก เดี๋ยว
ตาดีได้ ตาดีก็ได้เห็ดเพาะตาไม่ดีก็ไม่เห็นหู
ออกแล้วป้าพ่อ
มันขึ้นอยู่น้ำมึงสิพี่น้อง เด้ได้หลายเติบอยู่เด้เพีย
ถ้าซื้อไปเนี่ยสีสีได้เนาะ
จ้ะ
เสื้อขาวๆแตกที่ลูกไม่เย็นเยอะ
โอ้ หาก่อน
เย็บพอนะ
อ๋อไปนะ
ปลายข้างหลัง
ไป
ปลายก็แซ่บว่าแม่นบ่
ตัวนี้ดิ
ได้ลูก
อ๋อผมเข่งก็ตาดีแท้
เออ
<laughs> นี่อีหลีเอ้ยไม่มาอยู่นี่อีหลีตัวนี้ก็ตาดีแท้วะ
หาลูกหาเฮาหา หนังไม่หนังก็ฟาดเอาหมดอย่างเดียว
นี่พี่น้อง ป่าคือหาอยู่หันคือว่าเห็นคือตาดี
คุณน่ะโอ้ยกระดอกน้อยๆก็มี คุณน่ะ มันต้องไปไกลเข้าว่ะป้าด
เอ๊ะมันอยู่ไกลๆเข้าหน่อยนึงเจ๊ปีตะกี้ก็บ่ว่าเบิ่งปาดมีแต่หัวบึกๆพี่น้อง มีแต่หัวบึกๆเพียเพียเพีย ปาดตัวนี้จนบาน
เมียมันเกม คุณน่ะคุณน่ะ
แก โอ้คือหัวใหญ่ดีแท้
พ่อใหญ่ข้างเนาะพ่อเขามา
โอ้ยวินี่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 
ยังมาเพิ่นแม่นเบิดเลย
นี่นี่นี่
แต่ละป้าดเถอะ
ปลาใหญ่มากนี่
คุณน่ะ
บิ๊กบึ้ม
อืมคุณน่ะ
จะได้ได้เนาะจนเฒ่า
คุณน่ะทำลูกน่ะ
นี่มันเป็นเสือออกเนาะ
อืมคุณน่ะป้าดเขาแล้วก็มี
เออ
คุณน่ะเห็นบ่ป้าดหัวใหญ่แท้ยังคุณน่ะ
หัวบิ๊กมาก
คุณน่ะมึงเนี่ย
โอ้ยยังไปยังมาล้อนี่ได้นี่
<laughs>
โอ้ยมาดำหน้าได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยจุ๊บเจ้าเบิ้งนี่นะ ผู้คอยสิดำหน้า อยู่หลังบ้านได้ทอนเองนี่นี่บ่ ดำหน้า ย่างไปย่างมาโชคดีก็ได้เห็ดเพาะ